สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิรพรเองไพบูลย์นะคะ เป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารบริษัทเจริญแสงจำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกเครื่องใช้ในครัวเรือนจากไม้ไปยังต่างประเทศ โดยผลิตภัณฑ์ของเราส่วนใหญ่เนี่ยจะ มีการแปรรูปมาจากไม้ยางพารา ไม้จามจุรีหรือไม้ฉำฉานะคะ แล้วก็ไม้สนค่ะ โดย บริษัทของเราเนี่ยก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2560 ที่ตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
สวัสดีค่ะ ประนอมวิชัยคำ เป็นฝ่ายบุคคล ของบริษัทเจริญแสงค่ะ หลักสูตรที่เราได้รับคือหลักสูตร Safety First ค่ะ เป็นหลักสูตรที่เราสามารถนำมาใช้ ในชีวิตประจำวันและการทำงานของพวกเราได้ เรามั่นใจค่ะว่าสิ่งที่เราได้รับเนี่ยจะทำให้เราไม่เกิดอุบัติเหตุ ในโรงงานและเราจะเป็นโรงงานที่ ทำให้เป็น Zero Accident ให้ได้ค่ะ
ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ด้วยความสามัคคีของเราเนี่ยเราในปีพุทธศักราช 2566 เนี่ยบริษัทของเราก็เลยได้รับเลือกให้เป็นต้นแบบของความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ จากสสส.ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันธีรนันท์วงแซงดีนะคะ การที่เราได้เข้าร่วมอบรมโครงการการสร้างองค์กรแห่งความสุขนั้น หลักสูตรนี้ทำให้เราได้รู้ และได้เข้าใจแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในที่ทำงาน เช่น การให้ความร่วมมือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และ การทำงานเป็นทีม และการส่งเสริมพักผ่อน การพักผ่อน การผ่อนคลาย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะสร้างบรรยากาศในที่ทำงาน ทำให้เราได้รู้ความรู้ในหลาย ๆ ด้านที่เราสามารถนำมา ปรับใช้ในองค์กรของเรา อาทิ เช่น การออมเงินเพื่อเป็นการสร้างวินัยทางการเงิน การตรวจสุขภาพประจำปี และโครงการการงดเหล้าเข้าพรรษา เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพจิตใจ และร่างกายของเราเพื่อพัฒนาให้คุณภาพชีวิตของเราทุกคนในองค์กรดีขึ้นค่ะ
โครงการที่ว่าออมเงินนั่นน่ะ ประเด็นนี้ไข่ได้เข้ากะปีของนะ
เจ้าได้เข้าเจ้า
เข้าละโอ้เข้าหลายคนเนาะ
สวัสดีเจ้า เจ้าจื่อบัวผัดจิตทองเจ้า ดีใจเจ้าที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมออมเงิน กับบริษัทเจริญแสงเจ้า ประโยชน์ของการออมเงิน ไว้เราจะได้เก็บเงินไว้ในไว้ที่เราเกษียณ แล้วก็ เวลาเรามีหนี้มีสินจะได้ปลดหนี้ปลดสินให้เราเจ้า เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยเจ้า สุดยอดเลยเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ อมรรัตน์แพทย์ชัยโย การได้เข้าร่วมการอบรม Happy Workplace และการพัฒนาองค์กรด้วย 12 เมนูสร้างสุข ทำให้บรรยากาศในสถานที่ทำงานเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้นค่ะ พวกเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร และก็ยังได้รับการเรียนรู้เกี่ยวกับการ ดูแลสุขภาพ และลดอาการออฟฟิศซินโดรมด้วยค่ะ
จากรางวัลที่เราได้รับนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเราค่ะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้จะ มุ่งมั่นแต่เรื่องของคุณภาพของสินค้าที่เราส่งออกอย่างเดียวแต่ว่าเราก็ยังให้ความสำคัญถึงความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพชีวิตของพนักงานของเราด้วยนะคะ
เรามีกิจกรรมเลี้ยงปลาด้วยค่ะ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื่อนางสาวสิริวัฒน์มานใต้เจ้า อยู่แผนกคัดแต่งเจ้า โครงการเพิ่นก็ได้ให้ความรู้นะเจ้า อยาก คือเอามา ปฏิบัติ ลดการบาดเจ็บจากการทำงานของเขาอะเจ้า
ค่ะบริษัทเจริญแสงจำกัดนะคะ ต้องขอขอบคุณโครงการ SHAP นะคะ ที่จัดโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุ อุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่มีโครงการดีๆ ที่ทำให้เราได้รับความรู้เรื่องของความปลอดภัย การมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็การพัฒนาองค์กรในมิติต่างๆ ด้วยนะคะ